เตสังโฆปฏิชานาตุอายังปฐมภาโค มหาเทรัสสะปะปูนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปะปุนันโต ภิกขุจะศีลวันตาจะขหัตถาจะปะปุนันโต ภิกขุนันจะศีลวันตานันจะขหัตถานันจะยถาสุขังปริภุญชันโต
สาธุ ก็ นิมนต์พระคุณเจ้า ลงรับประเคนภัตตาหาร แล้วก็แม่แทน ตัวแทนแม่ชี ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้าในวันนี้ นะช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะ สิ่งใดที่เรา ทำด้วยมือย่อมที่จะ เกิดความปิติยินดีความสุข นะสิ่งที่เราได้ กระทำ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน นะใน <coughs> สิ่งที่มาร่วมกันในวันนี้ นะโดยเฉพาะ ในเรื่องของการที่ อุบาสกอุบาสิกา นะตั้งแต่คุณ โยม สิริกรชีวปรีชาก็ดี ป้ายุ้ยลุงศักดิ์เสน่ห์ชายน้ำก็ดี หรือ ลุงสมเจตก็ดี อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม เช่นอย่างเช่นชมจันทร์ นะ ร้านชมจันทร์อย่างนี้ หรือ สออะไรนะสวนส้มเกียรติคุณอย่างนี้ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแต่ให้การอุปถัมภ์ดูแล คณะแม่ชี แล้วก็พระภิกษุสงฆ์มาโดยตลอด นะข้าวปลาอาหารน้ำดื่มสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นเสบียงบุญมา ในการที่ทำบุญกับผู้ประพฤติปฏิบัติผู้มีศีลมีธรรม ย่อมที่จะได้อานิสงส์แห่งการประพฤติปฏิบัติย่อมได้อานิสงส์แห่งการบุญกุศลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น อาตมาภาพและก็คณะแม่ชีก็ต้องขออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะก็ <coughs> มีรายนามเนาะ คุณ แสง สา วันนะนะร้านส้มตำ หอย อะไรเนี่ย ปลา ปัน ปันเปาะอะไรป้ายางบ่
เปาะป่ายาง
เปาะป้ายาง
ป่ายาง
ป่ายาง พร้อมครอบครัวโอนปัจจัยร่วมทำบุญค่าภัตตาหารพระคุณเจ้า แม่ชี ในจำนวน ปัจจัยหนึ่งหนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดบาทนะก็ต้องขออนุโมทนาเนาะ ที่ มีจิตศรัทธาในการที่ร่วมทำบุญ รายชื่อเพิ่งส่งมาสุดท้ายสดๆ <laughs> ก็เลยอ่านก่อน <laughs> จะได้แผ่นนี้จะได้ไม่ต้องหายไปไหน สิ่งต่างๆที่ อุบาสกอุบาสิกา ที่อยู่ ต่างจังหวัดก็ดีอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ใดๆก็ดี ได้ร่วมกันโอนมาทำบุญก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยก็ดีไม่ว่าจะเป็น ข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มหรือสิ่งของที่อำนวยความสะดวก แก่คณะพระภิกษุสงฆ์ตลอดถึงแม่ชีต่างๆล้วนที่ท่านให้การสนับสนุนในการดูแลอุปถัมภ์ ดูแล เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเราให้ เจริญรุ่งเรืองต่อไป สิ่งเหล่านี้ขาดท่านไม่ได้เพราะว่าการที่จะทำงานใด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าขาดสิ่งนี้ไปแล้ว ย่อมที่จะความสมบูรณ์หรือโครงการหรือสิ่งต่างๆก็คงจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีปลาบปลื้มยินดีกับอุบาสกอุบาสิกาถึงแม้ท่านไม่ได้มา ด้วยตนเองแต่ท่านก็ยังมีจิตศรัทธาในการร่วมการโอนปัจจัย ทำบุญมา เป็นระยะเป็นระยะก็ก็ต้องขออนุโมทนาสิ่งเหล่านี้ก็ต้อง ถือได้ว่าท่านเป็นส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาบวชแต่ท่านก็เป็นพุทธศาสนิกชน ในการที่จะส่งเสริมให้สิ่งเหล่านี้ ขับเคลื่อนไปได้โดยเฉพาะในเรื่องโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดใดก็แล้วแต่จะมีโครงการก็มี ก็อย่างเช่นวัดป่า สมเด็จพระญาณวชิโรดมก็จะมีทั้งปี เสร็จจาก แม่ชีเสร็จแล้วก็คงจะอินเดีย อินเดียเสร็จแล้วก็คงจะศรีลังกาต่อ แต่ที่จริงมันจะมีโปรแกรมหนึ่งซึ่งเราไม่ได้เขียนลงใน ใน ในปฏิทิน ที่จริงก็จะมีอยู่อีกโครงการหนึ่งก็เรียกว่า ครุศาสมาธิเช่นกันที่อยู่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ ไปดูแล้วนะซึ่งก็ได้ทำการปรับปรุง สถานที่ให้เหมาะสมกับการที่จะ เอาพระภิกษุสงฆ์ นะเข้ามาศึกษาครุศาสมาธินะขยายไปที่อุดร ซึ่งเราก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ เพราะว่าโครงการนี้มันจะ ซ้อนกันอยู่ พูดง่ายๆว่าถ้าจะแยกตัวนี่ก็ สามร่างสี่ร่างละมั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งหน้าที่กันในการที่จะ เผยแผ่ช่วยกัน นะบางทีก็ที่เห็นเห็นเนี่ยแม่ชีเห็นเห็นโยมเห็นเห็นนี่แหละ นะพระท่าน มีกี่รูปและจะช่วยกันยังไงก็คงจะวางแผนส่วนอาจารย์ไพโรจน์ก็คงจะ วิ่งขึ้นวิ่งลงไปทั้งอุดรมั่งมาทั้งทาง วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมมั่ง นะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็คงจะจะ ยุ่งยุ่งหน่อย พูดง่ายๆว่าขึ้นลงขึ้นลงเพราะว่าท่านจะต้องไปสอบอารมณ์ ทางนู้นด้วยนะ ในการที่จะให้ความรู้ความกระจ่าง นะทางนี้ก็ มีอยู่กี่รูปก็ว่ากันไป นะเพราะฉะนั้นก็มันดีนิดนึง นะคณะพระภิกษุเราก็ ทำ เกี่ยวกับสไลด์เกี่ยวกับวิดีโอต่างๆบรรยาย นะซึ่งก็จะ ท่าน ก็ได้ทำไว้แล้วนะก็หาแต่คนที่จะไปเปิด นะไปดูแลควบคุม หรือพาเป็นพี่เลี้ยงแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็ สารงานต่อนะในการที่จะทำเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะ เราบางทีเนี่ยเราก็อย่างว่านะ ถ้า ไม่ให้คนนินทาก็คงเป็นไปไม่ได้ สอนแต่พระศรีลังกาพระต่างประเทศพระไทยไม่สอนเอาละโดนอีกนะเพราะฉะนั้นก็เลย เอาทั้งไทยเอาทั้งศรีลังกาทั้งอินเดียนี่แหละนะ ให้มันตายไปข้างหนึ่ง <laughs> <laughs> ให้มันตายไปข้างหนึ่ง เพื่องานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา นะ ยังไงก็ต้องสู้ล่ะ นะ เอาแรงขนาดไหน เอาขนาดไหนได้เราก็ทำขนาดนั้น อันนี้ก็เรียกว่าสิ่งที่ ดำเนินงานอยู่นะ ก็ต้องขออนุโมทนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เอามีรายการทำบุญประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ เป็น บุญที่แม่ชีอุบาสกอุบาสิการ่วมกันทุกวันทุกวัน นะ เรามาประพฤติปฏิบัติด้วยยังไม่พอ เราก็ยังเสริมด้วยบุญด้วยการให้ทาน ก็เรียกว่าการให้ทานก็ได้บุญ การปฏิบัติธรรมถือศีลดูแลตนเองก็ได้บุญ การภาวนาก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนาย่อมที่จะเกิดบุญให้เกิดขึ้นเนาะ ท่านแรกก็คือ แม่ชีอารีโก ชื่นโกสุม ทำบุญทุกรายการ ห้าร้อย บาท แม่ชีบางออน หอมหิรันและเพื่อนครูสมาธิ ยี่สิบห้า สองร้อย บาท แม่ชีพิมพ์ใจสว่างโฉมนะ หนึ่งร้อย บาท แม่ชีเจริญ เพิ่มทรัพย์ เพิ่มมีทรัพย์ นะ หนึ่งร้อย บาท แม่ชีพัสรัน มีกุละและญาติธรรม หนึ่งร้อย บาท นะ หลานแม่ชีเล่ม และนายณัฐวุฒิ ปูกลางดอน ทำบุญวันเกิด หนึ่งร้อย บาท แม่จีหนุ่ย แม่จีหนง นะ หนึ่งร้อย บาท ลูกสาวแม่จีหนุ่ย นางสาวปาริชาติ และนางสาวปัทมวัน มีบุญญา หนึ่งร้อย บาท ญาติธรรมแม่ชี หน่อง อ่า แล้วก็เขียนนะ อาจารย์กุล กุลวินถา นาคกอง นะ ภัตตาหาร สองพัน บาท แม่ชีสอบุญถ้ำ และครอบครัว สามร้อย บาท แม่ชีแอร์ กันทิมาและครอบครัว สองร้อย บาท แม่ชีพิมพ์ พงโพงาม ทำบุญน้ำหวานน้ำแดง นะ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็แม่ชี พิมพ์ทำบุญให้ลูก นายนิพัฒน์ พงโพงามและนาง พัชราพร สังเกตกิจ นะ ทำบุญทุกรายการ สองร้อย บาท แม่ชีกัลยาด่านหิรัญวัฒน์ทำบุญ วัน ทำบุญเดือนวันเกิดทุกวันติดต่อกันสิบวัน ร่วมบุญทุกรายการวันละหนึ่งร้อยบาทจำนวนสิบวันรวมแล้วก็ หนึ่งพัน บาท แม่ชีอัญชลีด้วงแก้ว ทุกรายการหนึ่งร้อยบาทแม่ชีพรที่มาจัน จินดารัตน์ถวาย ค่ารถ ร่วมบุญรถโรงเรียนหนึ่งร้อยบาทนางสาวสุพร นิ่มวง เจริญสุขนะครูสมาธิสาขาสามสิบทำบุญภัตตาหาร หนึ่งพัน บาท แม่ชีนิพา วรไกรวัน ทุกรายการหนึ่งร้อยบาท แม่ชีสุมนเลี่ยมทองทำบุญผลไม้โอนห้าร้อยบาท คุณจุธามาศ บุญแก้วถวายผลไม้ฝรั่งและ เมลอน นะ แม่ ขันทอง อุพงถวายขนมสอดไส้ขนมงามีกรอบ แล้วก็แม่ชีปู ไปไประยา โช พิ พิธพรชัยทำบุญทิชชู่ แล้วก็ ห้องน้ำสี่ร้อยบาท แม่ชีสายสุนี เติมสินสุขและครอบครัวขอถวายสังฆทาน อุทิศให้คุณพ่อประทวน ผู้ทองนะในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปด โอนเป็น โอนทำบุญ สามพัน บาท นางทิตาพรนามราชนะถวายค่าร่วมทำบุญรถโรงเรียนสองร้อยบาท รวมรับเงินสดหรือทำบุญ สองพัน แปดร้อย บาทเงินโอนทำบุญ เจ็ดพัน เก้าร้อย บาทนะอันนี้ก็คือเป็นรายนามที่ ทั้ง แม่ชีทั้งอุบาสกอุบาสิกา นะได้ ร่วมทำบุญ ใน ครั้งนี้นะก็ถือว่าก็ต้องขออนุโมทนา สาธุพร้อมๆกัน สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เราสร้างด้วยจิตด้วยใจด้วยพลังแห่งความศรัทธาแล้ว ย่อมที่จะทำให้เรานั้น สะสมบุญความสุข ให้แก่ตนเอง และบุคคลที่อยู่รอบข้าง ความเกื้อหนุนความเผื่อแผ่เมตตาซึ่งกันและกันนั้น ล้วนเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ การแผ่เมตตาการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ร่วมกัน ก็เรียกว่า ใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท ใช้ชีวิตที่มีลมหายใจที่ไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิตตนเอง ไม่ประมาทในการที่จะอยู่ร่วมกับสังคม ไม่ประมาทในที่จะ ทำอะไรให้มันผิดไปจากความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เรามีความคิดความอ่านการทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่ก็เรียกว่า สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่มีคุณค่าให้แก่ชีวิต เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ ทุกๆท่านเลยนะที่ ทำบุญมานะสนับสนุน ส่งเสริมมาโดยตลอด ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน โครงการยังอยู่อีกยาวไกล ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจกันอยู่ เราก็ทำกันไป นะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะไม่ใช่เป็น บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นประโยชน์ส่วนรวม ส่วนบุคคลนั้นก็แล้วแต่ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเอา อาจจะได้น้อยได้มากได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่ว่าใจเราสงบไหม ใจเราศรัทธาเพียงใด ใจเราทำแล้วมันมีความสุขไหม ถ้ามีความสุขนั่นก็คือสิ่งที่พึงปรารถนา เพราะฉะนั้นก็อันดับต่อไปก็คงที่จะพาคณะแม่ชี ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจะได้เจริญภาวนาเพื่อให้เกิด สติเกิดปัญญา แล้วก็เกิดบุญบารมีเป็นอันดับต่อไป รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอานุภาพแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ตลอดถึงแม่ชีผู้ทรงศีล จงมาเป็นมหาเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านครอบครัวสังคมและสายงานและสาย ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหา
ปุราปาริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามหิโชติราโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภาวะวันตารายโย สุขีทิขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภาวะวันตารายโย สุขีทิขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภาวะวันตารายโย สุขีทิขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง ปา ลัง
อายุโดปรโดทิโร
วันนาโดปฏิปานาโด โสกาสตาจเมตาวิสุขังโสอธิกาจติอายุตตวาปลังวันนังสุขังยาปฏิปานาโด เอกายโยยาสวาโหติ ยาตายาโตปปะจติติ
ภวตุสัพพมังคารัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส
ทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภาวันตุเต
ปฏิสังกายโยนิโส
ปิณฑาปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายานามาทายานามันตนายานาวิปุสนายา ยาวะเทวาอิมัสสกายสถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกาหายา อิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิ ยาตาราจะเมภาวิสติอานาวัชตาจะภาสวิหารโรจาติ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุนชัตถะ ภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่พระคุณเจ้าคณะแม่ชีผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติธรรมได้พิจารณาแล้วขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิ
สา
ด
ธุ ครับลำดับต่อไปก็กราบเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าคณะแม่ชีในเช้านี้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอเรียนเชิญร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ